ที่จังหวัดน่านซึ่งทุกคนก็สงสัยกันหมดว่าปมเนี่ยมันเกิดจากอะไรทำไมถึงต้องมาฆ่ากันโหดเหี้ยม3ศพคุณผู้ชมเมื่อวานคนงงบอก3ศพไหนอ่ะก็คือ2ศพที่เขาไปฆ่าคุณเบญญากับแฟนใหม่เขา
คุณสราวุธ
แล้วสุดท้ายนิวัฒน์คนก่อเหตุยิงหัวตัวเองตายก็3ศพรวมทั้งหมดเป็น3ศพด้วยกันแต่ประเด็นคือเมื่อวานตอนที่เราติดตามเรื่องนี้นิวัฒน์กับเบญญาเคยคบกันมาก่อนแต่เลิกกันไปตั้งนานแล้วค่ะ7ปีจนคุณเบญญาฝ่ายหญิงมาคบกับผู้ชายอีกคนนึงแล้วก็มาเปิดร้านกาแฟด้วยกันอยู่ที่จังหวัดน่านฝั่งของนิวัฒน์เองก็มีแฟนแล้วคบกันมาก็หลายเดือนแล้วนะก็ยังสงสัยอยู่ว่าสรุปแล้วมันเป็นเรื่องอะไรกันแน่คุณผู้ชมคะความแค้นของผู้ชายคนนี้เกิดจากร้านกาแฟร้านนี้แหละค่ะเพราะวันนี้เจอกับเพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวบอกว่าเดิมทีนิวัฒน์เนี่ยนะมีรถเก๋งแล้วก็มีรถบิ๊กไบค์
ครับ
BM 2 ล้านนะรถคันนี้
ครับ
นิวัฒน์ขายหมดเลยค่ะแล้วเอาเงินให้เบญญามาเปิดร้านกาแฟ และประเด็นคืออะไรอ่ะร้านกาแฟเขาเปิดกับใครเขาเปิดกับแฟนใหม่แล้วก็มีการเลิกรากันนี่หรือเปล่าที่ทำให้มันเกิดเหตุการณ์สลดครั้งนี้ขึ้นนี่คือภาพจากกล้องรถของเจ้าหน้าที่ตอนที่ขับผ่านจุดที่นิวัฒน์ปลิดชีพตัวเองตายนะคะสังเวย3ศพเลยเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะวันนี้เท่าที่เราสอบถามเขาบอกว่านิวัฒน์ตั้งใจมาบอกกับแฟนคุณจ๋อมแจ๋มใช่ไหมว่าจะมางานแต่งงานของเพื่อนที่จังหวัดน่านเมื่อวานนี้ภาพสุดท้ายที่เราเห็นคืออยู่ที่อยุธยานิวัฒน์ซ้อนวินมอเตอร์ไซค์มาแล้วมาที่บขส.ค่ะหลังจากนั้นตัวของนิวัฒน์เองขึ้นรถทัวร์มาลงที่จังหวัดน่านเช้าของวันที่14มิถุนายนวันนี้กล้องวงจรปิดตัวใหม่ที่อมรินทร์ทีวีได้มานะคะเขาออกมาตั้งแต่คืนวันที่13ขึ้นรถทัวร์มาถึงวันที่14ตอนเช้าแล้วเห็นบอกว่าตอนนั้นมีการนั่งโทรศัพท์หาเต็นท์รถเช่าก็คือมีการติดต่อขอจะเช่ารถเพื่อเอาไปใช้ในการก่อเหตุเจ้าตัวเดินไปเดินมาอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ ไปรับรถอยู่ในพื้นที่ของบขส.เนี่ยแหละค่ะช่วง6 โมงกว่าๆแล้วก็ขับรถออกมาแล้วก็นำมาสู่โศกนาฏกรรมทั้งหมดคุณผู้ชมคะวันนี้ครอบครัวเดินทางมาจากสระบุรีนะคะ ญาตินิวัฒน์เองทุกคนก็ช็อกหมดเลยเพราะนึกว่าเลิกรากับทางด้านเบญญาไปแล้ว แล้วปมทั้งหมดญาติไม่ทราบแต่คนที่ทราบเป็นเพื่อนค่ะซึ่งเคยปรับทุกข์กันมาก่อน
โดยวันนี้ฮะคุณผู้ชมเพื่อนของนิวัฒน์คนก่อเหตุเนี่ยนะฮะชื่อว่าทางด้านของคุณปัญญาบอกว่า เพื่อนจริงๆแล้วเนี่ยนิวัฒน์ไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟังหรอกส่วนผู้หญิงเนี่ยนะก็คือเบญญาไม่เคยเจอตัวมาก่อนแต่สำหรับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ของนิวัฒน์เพิ่งจะขายไปได้ไม่กี่เดือนไม่รู้ว่าเขามีปัญหาเรื่องเงินหรือไม่ ส่วนปืนที่ใช้ในการก่อเหตุไม่รู้ว่ามาจากไหนน่าจะขายรถแล้วเอาไปใช้หนี้หรือเอาไปให้ฝ่ายหญิงหรือไม่อันนี้ไม่ทราบแต่น่าจะมีปัญหาเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องกับการฆ่าทั้ง3ศพนี้ลองฟังเสียงคุณปัญญาดูฮะ
เรื่องส่วนตัวไม่เคยพูดไม่เคยเล่ามีแต่เฮฮากับเพื่อนฝูงตลอดยิ้มหัวเราะสนุกสนานอย่างเดียวครับ
เคยรู้เรื่องเงินไหมว่าแบบคนตายอาจจะเคยมายืมเงิน
ไม่เคยมาพูดไม่เคยอะไรเลยมีแต่สนุกสนานคุยกับเพื่อนๆบรรดาเพื่อนอย่างเดียว
ในกลุ่มสุดท้ายก่อนแกจะมาแกล่ำลาอะไรไหมพูดเปรยๆไหม
ครับ ใช่ ไม่มีเลยครับเพราะผมช่วงหลังๆนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอแต่ก็พักอยู่ใกล้ๆกันแต่ก็ไม่ค่อยได้เจอกันเพราะน้องก็ทำงาน
เฮ้ยกูไปก่อนเพื่อน
เรื่องปืนก็ไม่ทราบเลยครับไม่ทราบเลย
เรารู้ไหม
วันนี้เพื่อนคนนี้เป็นกู้ภัยค่ะเลยเดินทางมาจากสระบุรีมารับศพเพื่อน
ครับ
เราเจอกับย่าของนิวัฒน์คุณผู้ชมคะซึ่งย่าบอกว่าวันนี้นิวัฒน์เหลือลูกสาวคนหนึ่ง6 ขวบ ที่ต้องเป็นเด็กกำพร้าคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วย่าบอกว่าปกติแล้วเนี่ยหลานชายก็จะไปอยู่กับน้องจอมแจมแฟนใหม่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อืม
ครอบครัวของคุณย่าเองเนี่ยรู้จักกับเมียคนแรกของนิวัฒน์ชื่อว่าพึ่งแล้วปรากฏว่าพึ่งจะมารู้ความจริงนิวัฒน์เนี่ยนะพึ่งไปยืมเงินพึ่งแม่ของลูกนะคะเลิกกันไปแล้วนะ600,000ขายบ้านที่พระนครศรีอยุธยาไป1หลังขายบิ๊กไบค์ BM อีก1คันแล้วเอาเงินทั้งหมดไปให้ น้องเบญญา
อ๋อ
แล้วเบญญาก็เอาไปสร้างร้านกาแฟ รวมๆแล้วเนี่ยเขาบอก2 ล้านนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหลานชายเพิ่งจะกลับมาที่บ้านที่สระบุรีมาหาลูกค่ะไม่แน่ใจว่าเหมือนกับตั้งใจวางแผนอะไรทั้งหมดเอาไว้หรือเปล่าเพราะว่านิวัฒน์เองเขารักลูกเขามากนะคะแต่เหตุการณ์ครั้งนี้มันน่าจะเป็นเรื่องของฟางเส้นสุดท้ายพอรู้ว่าอ้าวเมียคนนี้ที่เพิ่งเลิกกันไป7 เดือนเนี่ยนะ หอบข้าวหอบของหอบเงินไปเสวยสุขกับผัวใหม่ที่จังหวัดน่านคุณผู้ชมคะภาพสุดท้ายที่นิวัฒน์กลับมา เห็นบอกว่าเจ้าตัวเองรักลูกมากก็จะมีภาพมันจะเป็นวงจรปิดภายในบ้านที่บันทึกภาพความผูกพันระหว่างนิวัฒน์แล้วก็ลูกสาวเขาบอกเวลานิวัฒน์อยู่กับลูกเนี่ยน่ารักอ่อนโยนไม่ได้มีพฤติกรรมรุนแรงเลยตั้งแต่กุมภา
อืม
แล้วมันจะมีภาพวันที่12 กุมภาดีกว่านิวัฒน์กำลังซ่อมบิ๊กไบค์อยู่ในบ้านซึ่งบิ๊กไบค์คันนี้หรือเปล่า บิ๊กไบค์เจ้าปัญหาเนี่ยค่ะ เพราะมันเป็นรถแบบคันใหญ่อะเนาะ
อ๋อบิ๊กไบค์ของ BMW ฮะ
ที่เอาไปขายแล้วเอาเงินไปให้น้องเบญญาแล้วก็สุดท้ายวันที่13
เออ
เมษามาเล่นกับลูกสาว คุณย่าบอกเลยนะคะ จริงๆแล้วเขาเป็นคนแบบรักจริงที่ผ่านมาก็เข้าใจว่าน่าจะรักเบญญามากก็เลยลงทุนกับผู้หญิงคนนี้แต่พอรู้ว่ามาโดนผู้หญิงหลอกเอาไปเสวยสุขกับสามีใหม่ก็เลยเกิดความแค้นค่ะ
เมียไปให้ผู้หญิงคนเนี้ยกี่แสนนะ600,000อะไรเยอะเยอะไม่พึ่งเขาว่า7 เดือนมันจะใช่ไหม
7 เดือนเอาไป2 ล้านเหรอแม่
รถบิ๊กไบค์บิ๊กไบค์ขายหมด
อืม
เหลือแต่รถเก๋งคันเดียว
ค่ะ
ก็รถเครื่องคันมั้งอยู่โน่นเนาะ
รักผู้หญิงคนนี้มากเหรอคะ
มันจะรักหรือเป็นไงก็ไม่รู้
หลง
แค้นอ่ะกลัวแค้นมากกว่าเนาะ ถ้าทำอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าเป็นหนูหนูจะแค้นไหมล่ะ
อันนี้อยากขอโทษเขาไหม
ไม่รู้จะพูดไง
คือเข้าใจในความแค้นนะแต่ว่าการสังหาร3ศพการใช้ความรุนแรงแบบนี้คือก็ไม่สนับสนุนนะคะ
แล้ววันนี้ฮะเพื่อตอกย้ำว่าไอ้เงินทั้งหมดเนี่ยที่บอกว่ามีความเครียดเอาไปให้ทางด้านของเบญญาคนตายอันนี้ทางฝั่งของนิวัฒน์คนก่อเหตุนะฮะญาติๆบอกทั้งยืมเงินเมียเก่า600,000ขายบ้านหลังหนึ่งขายรถอีกรวมเบ็ดเสร็จเกือบ2 ล้านวันนี้เราไปเจอคุณเปียกฮะเพื่อนของนายนิวัฒน์บอกว่าก็รู้จักกันมาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่อนุบาลฮะมีปัญหาก็มาเล่าให้ฟังคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าประมาณเดือนที่แล้วนิวัฒน์มือปืนเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมมาระบายให้ฟังบอกหลังจากที่เลิกรากับพึ่งก็คือแม่ของลูกไปคบกับสาวน่านรู้สึกว่ารักและก็ทุ่มเทมากเพราะเวลาสาวที่อยู่ที่จังหวัดน่านขาดเหลืออะไรก็จะมาขอเงินอยู่ตลอด แล้วเพื่อนก็คือนิวัฒน์จะเป็นคนคอยหาให้ไม่ว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อนำเงินไปจุนเจือสาวน่านคนนี้ ก่อนหน้านี้ เห็นมีการบอกนะฮะว่าเคยเห็นนิวัฒน์ใส่สร้อยคอทองคำใส่เลสข้อมือทองคำใส่แหวนที่นิ้วหลายต่อหลายวงแต่ล่าสุดที่เจอกันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาไม่เห็นทองคำแม้แต่เส้นเดียวพอถามก็บอกว่าอ๋อกูขายไปหมดแล้วแต่ก็ไม่ได้เค้นถามละฮะว่าขายไปแล้วเอาเงินไปทำอะไรเอาเงินไปให้ใคร เห็นบอกว่าคุณเปี๊ยกบอกเคยเตือนนิวัฒน์อยู่เสมอนะว่าอย่าไปหลงผู้หญิงคนอื่นมากมีลูกมีเมียอยู่แล้วก็ทุ่มเทกับครอบครัวดีกว่าสุดท้ายแล้วก็คงจะแค้นมากละฮะให้เงินไป2 ล้านขายสมบัติทุกอย่าง แล้วไปเสวยสุขอยู่กับผู้ชายคนอื่นหรือไม่เลยเป็นปมเหตุที่ตามบุกขึ้นไปถึงจังหวัดน่านแล้วไปยิงตายคาร้านกาแฟ ลองฟังเสียงคุณเปี๊ยกดูฮะ
เพื่อนผมคนนี้ตั้งแต่ผมรู้นะรู้ข่าวว่าเขาชอบผู้หญิงคนเนี้ยหมดเยอะครับหมดบ้าน หมดรถสร้อยแหวนหลังๆมาเขาไม่เคยใส่ ให้เห็นใช่สร้อยแขนสร้อยคอไม่เคยเห็นรถ chopper ครับรถเก๋งอะไรเงี้ย
แต่เพื่อนก็เคยบ่น
แต่เพื่อนก็เคยมานั่งทานข้าวมานั่งคุยกันก็เคยบ่นๆให้กัน <coughs> ให้ผมฟังใช่ระบายมึงมีลูก แล้วมีเมียแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เผาๆบ้าง น่าจะแค้นครับ
เสียใจด้วย
น่าจะไม่ใช่ว่าโกรธมาน่าจะแค้นมากกว่าใช่แค้นโกรธมากเลยแหละไม่งั้นไม่ออกขี่มอเตอร์ไซค์ ออกไป ขึ้นรถทัวร์ไปลงไปเช่ารถไปหาเขา
นี่ค่ะคุณผู้ชมเหมือนกับมีการวางแผนกันมาก่อนทั้งที่เพื่อนก็เคยเตือนแล้วนะคะแล้วเข้าใจว่าผู้หญิงเองเนี่ยน่าจะ เอาเงินไปและปกปิดคือคิดว่าจะมาตั้งตัวมาทำธุรกิจอยู่ที่นี่และนิวัฒน์ตามมาเจอเองว่าฝ่ายหญิงมาเปิดร้านคาเฟ่อยู่ที่นี่กับแฟนใหม่
ครับ
แล้วก็มีการดูลาดเลาอยู่ช่วงกลางวันก่อนที่จะเกิดเหตุ วันนี้เพื่อนบ้านอีกคนนึงค่ะเขาบอกว่านิวัฒน์เดิมทีเนี่ยมีฐานะเป็นพนักงานบริษัทเมื่อก่อนมีรถเก๋งแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์แล้วเขายังคุยให้ฟังเลยรถนี่ซื้อมาเป็นล้านนะเสาร์อาทิตย์ขี่ออกทริปส่วนเบญญาก็เคยอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ แต่ช่วงหลังๆเห็นว่าน่าจะทะเลาะกันค่ะก็ไม่รู้เรื่องความสัมพันธ์แล้วก็หลังจากนั้นเห็นว่าน้องจ๋อมแจมก็มาอาศัยอยู่ที่นี่จนกระทั่งเกิดเรื่องเมื่อคืนนี้ที่เราไปเจอจ๋อมแจมที่บ้านน่ะและปรากฏว่าจ๋อมแจมก็ช็อกมากเพราะคิดว่านิวัฒน์ไปงานแต่งงานเพื่อนสรุปแล้วไปฆ่าคนตาย2ศพแล้วฆ่าตัวเองตายเป็นศพที่3ย้ายออกไปจากบ้านละตั้งแต่เมื่อคืน
ครับ
ก็มาอยู่ได้สักระยะหนึ่งแต่ระยะเวลาเนี่ยนานหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่า บางวันก็เจอบางวันก็ไม่เจอ ขายกาแฟ เห็นเขาส่งคนเดียวแฟนเขาเป็นพนักงานบริษัทนะ น่าจะเป็นเจ้าของบ้านเขาเป็นพนักงานน่ะเขาน่าจะใช้สิทธิพนักงานซื้อแหละเป็นต้นปีดีกว่าที่เห็นครั้งสุดท้ายนะก็คุยในฐานะแม่ค้ากับลูกค้าแค่นั้นเอง
คือเขาก็ไม่ได้เล่ารายละเอียดอะไรว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ไม่ ได้เล่าเราไม่ได้คุยเรื่องประวัติพื้นฐานเขา
อืม
ไม่ได้มาเปิดเปิดปิดปิดคือถ้าเขาไม่อยู่เขาก็ไม่อยู่เลย
อ
หายไปเลยืก็เห็นมีลูกค้ามาชะโงกดูจะซื้อกาแฟก็ไม่เจอแล้ว
ม แสดงว่าปัจจุบันนี้เหลือแค่พี่ผู้ชายที่ชื่อสัมพันธ์หน้าเมื่อกี้ที่เปิดให้ดู
ใช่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 ครับใช่ครับเห็นแกอยู่คนเดียว
แล้วก็กาแฟก็ปิด
เพราะว่าแกซ่อมรถกาแฟปิดกาแฟปิด
ก็เหลือแต่ร้านส้ม
อันนี้คือปมของฝั่งของนิวัฒน์มือปืนนะฮะปมของความแค้นที่บอกว่าเปย์เงินสาวเนี่ยถ้าพูดตามหลักแล้วนะฝั่งญาติเขาเชื่อว่านิวัฒน์ขายสมบัติทุกอย่าง2 ล้านเอาไปให้กับเบญญาแต่เบญญากลับไปอยู่กับผู้ชายคนใหม่คุณผู้ชมฮะวันนี้อีกครอบครัวหนึ่งคือครอบครัวของคุณสราวุธแฟนใหม่ของเบญญาที่อยู่ที่ร้านด้วยเห็นมีการบอกว่าวันนี้ตอนประมาณสักบ่าย 3:30ฮะทางฝั่งญาติของคุณสราวุธเองเดินทางมารับร่างฮะแล้วก็บอกว่าสราวุธเองเนี่ยก่อนหน้านี้เองทำงานอยู่ที่โรงงานที่พระนครศรีอยุธยาก็เลยไปรู้จักกับเบญญาเพราะก่อนหน้านี้เบญญาก็ไปอยู่บ้านของคุณนิวัฒน์ที่อยุธยาเหมือนกัน
แสดงว่าช่วงที่รู้จักกันมีความทับซ้อนกันหรือเปล่า
แล้วก็บอกว่าก่อนทั้งคู่จะตกลงกันมาเปิดร้านกาแฟขายที่จังหวัดน่านด้วยกันและก็ย้ายมาอยู่ตรงจุดเกิดเหตุที่มีการยิงกันเกิดขึ้นเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมช่วงสิ้นปีที่ผ่านมานี่เองเห็นมีการบอกว่าตอนนั้นเองเนี่ยเบญญามาอยู่ที่น่านเขาก็ไม่เคยพูดนะว่าเขามีสามีมาก่อนส่วนที่มาพบกันก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้มีเงินติดตัวมาเพื่อจะเปิดร้านเลยนะมีเพียงแค่รถเก๋งเพียงคันเดียวโดยเป็นนายสราวุธเองต่างหากที่เป็นคนเอาทองไปขาย
เอ้า
เอ้า
สารวุฒิก็ขายทองเหมือนกันเหรอ
วันนี้ญาติของสราวุธฮะคุณผู้ชมบอกว่าสราวุธเองก็ขายทองเอามาเปิดร้านกาแฟให้กับเบญญาฝั่งของนิวัฒน์มือปืนวันนี้เพื่อนกับญาติก็บอกว่าขายทองขายบ้านขายรถยืมเงินเมียเก่าเอามาให้กับเบญญามาเปิดร้านกาแฟ จนสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าอยู่ด้วยกันจนกระทั่งเดือนที่แล้วทั้งคู่ตัดสินใจจดทะเบียนสมรสกัน ความสัมพันธ์ระหว่าง3คนน่าจะเกิดช่วงที่อยู่ที่อยุธยาแล้วมันเกิดการทับซ้อนกันเกิดขึ้นวันนี้ฮะคุณผู้ชมเห็นบอกว่าทางด้านเพื่อนของคนตายคือคุณณรงค์นะฮะเพื่อนของสราวุธก็บอกว่าก็เป็นเพื่อนกันมา10 ปีแล้ว ยังติดต่อบ้างไม่ติดต่อบ้างเห็นมีการบอกเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันมีเรื่องของการไปทำบุญกันแล้วก็ไปเจอเบญญาแล้วก็ทั้งคู่ก็คบหาดูใจกันก็รู้กันแค่นี้แหละว่าเนี่ยคือแฟนใหม่ของเพื่อนนะเบญญาตัวเองเคยเจอประมาณสัก 2-3 ครั้งก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมากยอมรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันตกใจฮะเพื่อนไม่น่าจะมามีส่วนเกี่ยวข้องกับปัญหารักสามเศร้าแบบนี้เลยลองฟังเสียงเพื่อนของสราวุธคนตายดูฮะ
เป็นคนเงียบๆเก็บตัวอะไรประมาณนี้แต่เขาก็สไตล์ของเขาอยู่แล้วครับ เขาก็มีโลกส่วนตัวของเขานะก็ไม่ทราบเหมือนกันครับก็เจอกันอีกทีเขาก็แบบพามาอะไรเงี้ยแล้วก็ กลับไปส่งไปรับไปส่งกันอยู่พักนึงแล้วก็ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาไปคบไปเจอกันยังไงผมก็ไม่รู้นะเมื่อต้นปีนะครับแต่ก็ไม่ได้พูดคุยอะไรเขาหรอก
อืม
เพราะเราก็ไม่ได้สนิทอะไรเงี้ยผู้หญิงเขาก็ เคยเปิดน้ำขายน้ำอยู่แล้วใช่ปะล่ะ
ค่ะ
เขาก็คงมีอุปกรณ์อะไรแล้วมันมีช่องทางสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเขา
อืม
ก็คงจะไปแบบนั้นนะครับ
ติดใจเรื่องสาเหตุที่เขาถูกยิงไหมคะพี่เพราะดูเหมือนแกไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย
ก็ ใช่ครับผมก็งงกันไปหมดแหละครับเพราะผม เขาอยู่ของเขาก็ดีๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย
มองว่าเป็นเรื่องของฝ่ายหญิงกับผู้ก่อเหตุใช่ไหม
ใช่ก็ขอให้ไปสู่ภพ
คุณผู้ชมคะเท่าที่ทราบตัวของคุณสราวุธเนี่ยแกก็เป็นคนรู้สึกเป็นเขยอีสานมั้ง คุณเบญญาเท่าที่ทราบเป็นคนจังหวัดน่านแต่ทีเนี้ยไม่ทราบที่อยู่แล้ววันนี้ครอบครัวคุณเบญญาไม่มีใครเดินทางมารับศพ ประเด็นคือเราเนี่ยได้ที่อยู่ตามทะเบียนราษฎร์ของคุณเบญญาฝ่ายหญิงอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ดันไม่ใช่บ้านที่เคยอยู่กับนิวัฒน์มาก่อนเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งค่ะแล้ววันนี้เราไปเจอคนที่เป็นเจ้าของบ้าน ปรากฏว่าเป็นแฟนเก่าชื่อเนี่ยยังอยู่ในทะเบียนบ้านของแฟนเก่าก่อนจะมาคบกับคุณนิวัฒน์อยู่เลยขออนุญาตนะคะพี่สัมพันธ์วันนี้พี่สัมพันธ์บอกว่าใช่ผมมาเลิกกับเขาไปนานแล้วแต่ผมไม่รู้เรื่องนะ
อ้าว
ไม่รู้จักใครเลย
แล้วก็ไม่รู้จักทั้งนิวัฒน์แล้วก็ไม่รู้จักทั้งสราวุธไม่รู้จักมาก่อนเลยส่วนเรื่องสาเหตุก็คงอยากเป็นไปตามข่าวแล้วมั้งที่ออกผมไม่อยากพูดอะไรมากมันเหมือนการตอกย้ำความช้ำของผมเอง ซึ่งความช้ำของพี่สัมพันธ์อันนี้เราก็ไม่รู้นะเพราะพี่สัมพันธ์ไม่ได้บอกผมพี่สัมพันธ์แค่พูดว่าผมไม่อยากตอกย้ำความช้ำของผมเอง ลองฟังเสียงดูฮะ
อดีตแฟนเก่า
อ๋อ
เก่าเลยอ่ะ ครับไปตามที่นู่นเลยเพราะว่าผมไม่อยากยุ่ง ครับมันเรื่องไม่ดีผมก็เลยไม่อยากเอาเข้าบ้าน
ค่ะ อื
เลิกลากันไปนานแล้ว
ก็คือไม่เคยเจอนิวัฒน์ไม่เคยเจอ
ใช่ใช่
สราวุธเลย
ใช่ใช่
นั่นก็หมายความว่าคุณเบญญาเองไม่ได้เป็นคนอยุธยาแต่มาอยู่อยุธยาเพราะมาอยู่กับคุณสัมพันธ์ซึ่งเป็นแฟนเก่าถูกไหม
ค่ะ พอมาอยู่คุณสัมพันธ์เอาชื่อเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านคุณสัมพันธ์แต่วันนี้คุณสัมพันธ์บอกผมก็มีความเจ็บช้ำน้ำใจอยู่เหมือนกัน
แล้วก็เหมือนกับว่ามีการเลิกรากับคุณสัมพันธ์มาคบกับคุณนิวัฒน์ถูกไหมฮะมือปืนแล้วหลังจากนั้นมาก็ไปเจอกับทางด้านของสราวุธซึ่งมาทำงานที่อยุธยาพอดี ในช่วงจังหวะตรงนี้หลังจากนั้นก็มีการเลิกรากับคุณนิวัฒน์ไปมาคบหากับสราวุธ แต่วันนี้ทั้งสองฝั่งนิวัฒน์ก็หมดเงินสราวุธก็ขายทอง
ค่ะ แล้วครอบครัวเขาบอกไม่เคยเผชิญหน้ากันเลยนะสำหรับผู้ชายสองคนนี้น่าจะมีฝ่ายหญิงที่รู้ดีที่สุดว่าสรุปแล้วเงินทุนที่เอามาเปิดร้านเนี่ยมาจากที่ไหนกันแน่วันนี้ชาวบ้านแถวๆร้านกาแฟเขาบอกไม่รู้จักสองคนนี้มาก่อนนะคะเหมือนกับเป็นคนนอกมาแล้วก็มาเช่าตึกแล้วก็เพิ่งจะเปิดร้านกาแฟได้แค่ไม่กี่เดือน